มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้ ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลย วินาทีที่เธอเธอกับฉัน มันจำทำให้ความในใจสลาย รอได้เจอได้ที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทใดงดงามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหมเธอคือชีวิตและลมหายใจ อ่ะก็เสียงมันสูงครับ อ่ะ วันนี้เราจะเป็นช่วงร้องเพลงเก่ากันนะครับเราจะร้องเพลงกันก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ใกล้ เกินกว่าที่จะพูด คำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้ จน อยากจะหยุดหายใจ ไกล จน มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจ ที่มันต้องอยู่อย่างนั้นเธอเราไม่คุยกันสักครั้ง วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไง จะหยุดตัวเองทำไม มีคนบอกจะสามทุ่มแล้วสงสัยต้องไปแล้วแหละใช่ไหมครับ อืม ไม่ชอบเลยไม่ชอบเวลาร้องเพลงแล้วไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้ Looking at, looking at sometimes, but it's the only thing that I know. And it's good at, you know it can get us sometimes, but it's the only thing that can feel alive. You keep this love in photograph, make these memories for yourself. And your eyes are never closed, eyes are never broken, eyes are never frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding you closer to my eyes. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby, only words bleed inside the pages you sold me. I will never let you go. Wait for me, come home. Happy birthday. ขอบคุณครับ Thank you. Thank you for your wishes. Um หมูทะคิรีนตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่ด้านนอกครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันในวันเกิดปีนี้นะครับ อืมขอบคุณ เอ่อ ทุกอย่างเลย ขอบคุณแฟนๆปีนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณของขวัญขอบคุณ โปรเจกต์ที่ทำให้ขอบคุณ โหเยอะ <laughs> วันเกิดไม่เคยยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ขอบคุณที่ช่วยกันเอ่อโดเนทมาบริจาคในโครงการของพวกผมด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อหวังว่าปีต่อๆไปนะครับเอ่อ ไม่ต้องวันเกิดอะ แบบมีโอกาสอะไรก็อยากให้ ยังอยู่กันเหนียวแน่นแบบนี้นะครับยังอยาก อยู่ทุกคนอยู่ยังอยากตั้งใจทำงานทุกคนได้ดูนะครับ ก็ ปีนี้มีความสุขมากๆนะครับที่มี ทุกๆคนมา มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะเราหมด เอ้า ขอบคุณด้วยลูก เออ อาเมขอบคุณของขวัญ ทุกๆของขวัญนะคะอาเมจะใช้อย่างดีนะคะ อาเมจะ เล่นของเล่นให้ครบทุกชิ้นนะคะอาเมเราหวัดดีหวัดดีกล้องก่อน หวัดดีก่อน หวัดดีแม่หวัดดีด้วยอืม อืม มาละอืม อาเมอยากออกข้างนอกอาเมอยากออกห้องนั่งเล่นละ อืม เรียบร้อยอาเมะบัง เมะลูก ลูกอืม ตายแล้วอาเมะ อาเมะอยากได้ iPad อืม ค่ะ ปีนี้ต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวต้อง ไปกินหมูกระทะแล้วก็ต้อง พาเมย์ไปกินข้าวด้วยนะครับ สัญญาว่าจะ ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็จะดูแลสุขภาพอาเมะให้เป็นอย่างดีด้วยก็ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งลูกจะจบแล้วขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับขอให้ทุกคน มีความสุขในปีใหม่นะใครไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเราไม่ขับ อืมโอเคไปก็ได้ มีโอกาสปีหน้าเดี๋ยวเราคุยกันใหม่นะครับไปแล้วนะครับ <laughs> อ่ะหนึ่งเพลงสุดท้ายก่อนไป หนึ่งเพลงสุดท้ายก่อนไปก็ได้ อาเมะไปแหละ นานๆแล้วอ่ะ หืม อยากฟังเพลงอะไรไหมครับ อาเมะกินได้ครับอาเมะต้องกินบ่อยๆ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับ ขอให้ปีหน้าดีกว่าปีนี้ครับผม อาเมะจ้องใหญ่แล้ว อาเมะเหยียบแผ่นเสียงลูก เลือกเพลงร้องสุดท้ายยากจัง อ่าผมร้องนี่ก็ได้ อะไรนะครับเกิดมาเพื่อยอมเธอใช่ไหม ฟังไปแล้วฟังอีกแล้วเหรอ อ่ะผมว่าเรามาลอง Best Part กันดีกว่า ร้องนานแล้ว